วัดกะพังสุรินทร์ พระอารามหลวง วัดกะพังสุรินทร์ พระอารามหลวง
Kapang Surin Temple (Royal Temple).
หวนเจียชินต้าหยู่
วัดกะพังสุรินทร์ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยมีเจ้าเส เป็นผู้บริจาคที่ดินสร้างวัด ได้รับวิสงคามสีมาเมื่อวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และผูกพันธสีมาเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ภายในวัดมีพระอุโบสถ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมท้องถิ่นภาคใต้ เสาไม้ฝาก่ออิฐถือปูน หลังคาหน้าจั่วต่างๆ ระดับสองชั้น ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วัดกะพังสุรินทร์เป็นที่ตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมสหประชาสรรค์ และศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เจ้าอาวาสรูปแรก คือ พระครูวิเชียร
Kapang Surin Temple was built in eighteen ninety-seven, with Chao Se donating the land to build the temple. Received Wisung Kham Sima on September second, nineteen thirty-seven, and was consecrated on May fourth, nineteen forty-seven. Inside the temple there is an ordination hall, which its local architecture in the southern region wooden pillar with brick and cement cover the roof has various gable on the on two levels, which the Fine Arts Department registered as a historic site on March seventeenth, nineteen ninety-nine. Kapang Surin Temple is the location of Phra Pariyattham Saha Prachasarn School and the Sunday Buddhist Study Center. The first abbot was Phra Khu Wichian.